มาครับวันนี้อยู่กับ Android 17 18 จากภาคศึกประชันพลังนะผมค่อนข้างจะอยากเล่นทั้งทีมเลยตอนนี้แต่ว่ายังมาไม่ครบนะรอมาครบทำอีกทีนะตอนนี้มาเป็น Android ทีมก่อนแล้วกันนะ มาเป็น กอดคีนะครับโอเคเสียงก็จะแปลกๆหน่อย <laughs> ร้อนในอีกแล้ว
来なよ。
บลัส อีกหนึ่งที ปึ๊บ โอเคเรา18เขียวตรงนี้มาสลับบัฟให้เพื่อนอันแน่ ไม่ได้ไม่ได้มาทำแบบนี้กันไม่ได้ ใช่ไป โอเคสลับ โดนตัด เกตหลบนะแต่ว่าเราจั่วใหม่ ฮึบ ต่อการ์ดยาวๆครับ สลับโอ้เจ็บ เจ็บปาก ฮึบ โอเคใช่ไหมครับ เปลี่ยนตัวบลัส ไหลซิ่งรัดได้นะอย่างนี้ ไปเลย หน่วงหน่วงหน่วงเล็กน้อย เอาแรงแรง แรงแรงตายครับ โชกไงแล้วมันต้องโพสต์ทำไมก่อนวะเนี่ยอันนี้ก็โพสต์ก่อนเหมือนกันก่อนจะออกท่านะ สมมติว่าเป็นพี่น้องกัน ปึ๊บ กดเมนครับ ฟื้นฟูเกตหลบ อีกใบ จึ๊บเอาแย่ละ โอ้โอ้โอ้ โดน เฮ้ยอะไรนึกว่าจะเล่นท่ายาก น่วงฮะ สไตล์มา โอเค18ตัวนี้ก็อึดเหมือนกันโอ้โหไลซิ่งทัดเลย สลับ17เราจะ ไม่ให้สาวๆตายนะแต่ว่าผู้ชายตายได้ อ้าวไม่ตายหนังเหนียว นี่แน่ จึ๊บ มีการ์ดเขียวหรือเปล่าโอเคมีหรือเปล่า ลาสหลบ ได้ไหมครับ กดเมน เอาล่ะเขาน่าจะเปลี่ยนตัวไม่ได้ เอาละครับ ฟึบฟับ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 แล้วถีบ ฟึบ สลับโอ้โดนเตะทิ้งมาครับบลัส ยิงไป กดเมน
本気出してやろうじゃない。
ไอ้การ์ดเขียวที่จั่วใหม่ได้เรื่อยๆนะ สไตล์ไปก่อน โอเค จั่วการ์ดใหม่
本気でいくよ。
สไตล์ไปครับสมแล้วที่เป็นเมียคูริลินนะแข็งแกร่งจริงๆ โอเคเป็นม่วงล้วน Android ก็เป็นทีมแก้ม่วงรวมได้ดีนะโอ้โดนเลย สำหรับ18เขียวตัวนี้มันกดเมแล้วมันยกเลิกแพ้ธาตุได้แล้วก็มีสีเหลืองคอยแก้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือต่อให้เจอโกคูกับเบจิต้าก็แก้ได้ ครึ่งหลอด โอ้โห แรงกว่าที่คิด หลบ
何やってんだい。
ซ้ายโอ้ไม่โดน หลบอีกหนึ่งทีโอเคบลัส เมนบิลิตี้มาแล้วเมนบิลิตี้จั่วได้คีหรือเปล่า โอเคได้คลิ
意外とやるね。
จั่วใหม่ ฟึบโอ้โหเรียกได้ว่าคอมโบยาวๆสลับตัวคีเด้งโอเค กดเมนต่อไม่ให้หลุดคอมโบครับ เอาไปกิน คอมโบยาวมาก30คอมโบแล้ว มาหยุดเท่าเพียงเท่านี้ไป39เยี่ยมไปเลย หลบ ปึ๊บ ฟื้นเกตหลบ กดเมน โอเคสตาร์ทไปครับโอเคเขาน่าจะตายละไปต้อง cover อึ๊บ หลบเพิ่มอีกหนึ่งทีหลบไม่ได้โดนต่อยทิ้งมา โยนไปเลย โดน โอ้โหโคตรแรง พลัง โอ้โห หยอกบลัส หลบ โอเคตายครับ ขอปิดฉากด้วยนี่แล้วกัน ชุดวอร์มออกศึก โอเค GG มาเอ้ยก็ทีช่วงนี้รู้สึกจะนิยมมากๆสำหรับ2ตัวฟรีใหม่ก็ดีแล้วจะได้หลากหลายขึ้นนะ
あんたじゃ相手にならないよ。
มา โอ้โดนทิ้งการ์ดฟ้าครับสไตล์ไป เขามี cover blast สไตล์ไปเลยครับ blast ซ้ำไป แรงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เตะทิ้งไปก่อน โอ้ยหน่วง โอ้แย่แล้ว cover เอาแย่แล้วเกม <laughs> ขยับเข้าไป ขยับกว่าจะถึง blast โดน สไตล์ ขอ cover ครับ เป็นคนที่ขยัน cover มาก โอ้ย สลับ
いいわ。
กดเมนก่อน
たまには本気出してやろうじゃないか。
blast โอ้ โห จั่วใหม่ครับ <laughs> เป็นเกมที่สุดยอดจริงๆ สลับ17กดเมน ตายไหมนะ ไม่น่าตายครับ แต่ว่า เกือบไปสิ หลบรอคิฟื้นก่อน ต่อยทิ้งไป โอเคหลบ โอ้โหถอยไม่ทัน เหี้ยแล้ว เบจิต้า อ้าวหลุด combo แล้วแบบนี้ อ้าวไม่ได้ต่อ combo ต่อด้วย ปึ๊บ อ๋อมันโดนในนี่นี่หว่า18ตัวนี้มันจะเพิ่มค่าการใช้อาร์สการ์ดนะ มันเลยต่อการ์ดไม่ได้ จั่วไม้ ปึ๊บ สไตล์ ตายไปบลาสยัดหน้าไปก่อน สไตล์ต่อเรื่อง โหดมาก ล็อกหลบ โอ้โอ อีก5หน่วย หลบโอเค นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่แน่ โอเคจีครับ ออกไปกอดขี้เหมือนเดิมนะ
あんたじゃ相手にならないよ。
หลบ หลบ โอ้ โกจิต้าครับลูกรักของผมเอง ลูกรักของผมเองบลัส อ้าวโดนเฉยสตาร์ไปครับ อีกหนึ่งทีบลัส หลบ
何やってんだい。
จัวไม้ปึ๊บเขามีการ์ดเขียวหรือเปล่าอันแน่คิดว่าจะ ใช้ท่าไม่ตาย เขา cover 2ตัวนะ โอ้โหเลือกผิดใบ บลัส อ้ว ไม่นะ แรงมากสำหรับเบจิต้าเรา cover โอเค โอ้แย่แล้วครับบาสทำมาเลย นี่ไหลซิ่งนัดเลยเหรอตายไหมเนี่ยไม่น่าตายนะ วัดดวง การ์ดเขียวประจำช่อง แต่ถึงจะโดนไปก็น่าไม่น่าตายครับเลือดผมเหลือครึ่งหลอดเลย หลบสไตล์ไป สลับ17โอ้โหแย่จัด เตะขึ้นมาครับ นี่ไงยาริยาริ สวนมาแบบนี้ก็เจอการ์ดฟ้าหน่อยไหมล่ะ ไปเลย ทุบ ฟิบฟับฟิบฟับฟิบฟับเตะไม่ตายหลบอีกหนึ่งทีหลบอีกหนึ่งทีสไตล์ไป เรียบร้อย กดเมน
俺の体力は無限でね。
รัสโอ้ยชน จึ๊บ ว้าไม่ได้ครับ เอาวะ เอาวะจะตาย กด Main Ability แล้วบลาสมัยหนึ่งที17เปลี่ยนทันไหม ไม่ทันโอ้โหต้องเอา18เขียวรับ จิ้มมาครับ โอ้โหดูหน้าโอ้โหหน้าอย่างฟินตายแล้ว ตายแล้วคูริลิน กดเมน โยนไปเลย อุ้ยหลบสวยจัด ท่าเท่เกิน โอเคเขายังไม่เปลี่ยนเป็นโกคูผมก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนกันโอเคเปลี่ยนก็เปลี่ยนตาม เฮ้ยโอ้โหหลุดคอมโบเสียดายจัด ไม่เป็นไร โอ้พุ่งมาเลยฮะบลาสไปก่อน ยาเรยาเรแล้วกดไลซิ่งนัดไปเลย
悪く思うなよ。
โอ้โหเดาได้นะฮะ ยังไม่จบว่ะสงคราม หลบ สไตล์ต่อเนื่อง ตัดคอมโบโอเค สลับ นวด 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 หลบ เฮ้ย17มาแล้วตายไปซะกัดฟ้า คุกที่ท้ายทอยแล้วก็โฉบเฉียวโฉบเฉียวนี่ไง หลบอ๋อไม่ทันไม่นะ เอ้ยเอ้ยโอ้ cover ไม่ได้มันกระตุก <laughs> เกมมันหน่วง พระเจ้าช่วย มันรัวบาลาสมาเลย สลับ18จบเกม โอเค GG ครับ นี่กดไลค์ให้ด้วยนะ